ฮัลโหลอ๋อเสียงมาแล้ว จู่ๆนี่ ฮัลโหล ฮัลโหล พูดไปเสียงหายบ้างอะไรบ้างไม่ว่ากัน คือกระแส แรงมันก็จะหายขาดขาดหายหาย ฮัลโหล จะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังสองนาทีโยม เรื่องการก่อสร้างสิ่งถาวรวัตถุแบบนี้ ศาสนาพุทธเราเนี่ยเจริญที่อินเดีย แล้วต่อมา พระอรหันต์สมัยก่อนท่านเห็นการไกล ท่านก็ให้สร้างสิ่งก่อสร้างเหล่านี้ ต่อมาศาสนาพุทธของเราหายไปจากอินเดียแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม เหลือสิ่งสุดท้ายคือสิ่งก่อสร้างนี่แหละ ที่พุทธคยาปรากฏว่าวันหนึ่งศาสนาพุทธเจริญขึ้นกลับไป เราก็ไปทวงคืนโยม ตรงสิ่งที่เป็นสิ่งก่อสร้างศาสนาพุทธพวกนักบวชมหันฮินดูครองหมดแล้ว พุทธทำยังไง เรามีหลักฐานอย่างหนึ่งว่าเป็นของพุทธก็สิ่งก่อสร้างนี้ไง ขอคืน อนาคาริกธรรมปาละเนี่ยไปขอคืน ขอซื้อเขาไม่ขาย ไปฟ้องประธานาธิบดีอินเดีย อย่างน้อยที่สุดพระพุทธเจ้าก็เป็นชาวอินเดีย ท่านประธานาธิบดีก็มาบีบๆหน่อย สุดท้ายเขาให้ฟรี เราได้แผ่นดินของเราคืน เพราะสิ่งก่อสร้างเหล่านี้โยม ถาวรวัตถุนี่แหละ เพราะพระสงฆ์ไม่เหลือแล้วโฉนดก็ไม่เหลือ พวกนักบวชมหันครองที่ตรงนั้นสี่ร้อยกว่าปีก่อนชาวก่อนที่เราจะไปทวงคืน โดยอนาคาริกธรรมปาละชาวเนี่ยศรีลังกา นี่แหละโยอาตมาตอนหลังอาตมาก็เปลี่ยนใจ ถ้าเห็นใครสร้างอาตมายินดีด้วยหมดเลย เพราะว่ามันเป็นการถือครองที่ดินอย่างยั่งยืน รวมทั้งศรีสัชนาลัยด้วยโยมศรีสัชนาลัยนี่เป็นเมืองเก่าศรีเทพด้วยศรีสัตว์ด้วยอาตมาไปดูปุ๊บก็ถามถามเจ้าหน้าที่ว่า ตอนที่มาประกาศเป็นอุทยานประวัติศาสตร์นี้ต้องไล่ชาวบ้านออกไหมต้องเวนคืนไหมเขาบอกว่าไม่ครับ เพราะชาวบ้านเขารู้เขาไม่กล้าเข้ามา เพราะมีสิ่งเหล่านี้แหละโยมเนี่ยเพราะพระสงฆ์ก็ไม่เหลือแล้วอะไร